พี่เจเทเลยครับ
เดี๋ยว
บีบบีบ
ลูก
เอาให้หมดเลยนะระวังหกเด้อ
ไปหมดเลย
หมดแล้ว
มันเตติ
อีกหนึ่งกล่อง
ต้องบอกเขาด้วยว่า ให้กดอะไรบ้างในคลิปนี้
ใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ลืมบอกช่องนะ
โอ้ยพอแล้วหมดแล้ว
อ่ะต่อไป
เออ
อ่ะพี่บูพี่บูเทไข
ไปดูแจ๊ด วันนี้เรามาพบกับน้องเจฟมี่น้องเจแชนก็น้องเจรีวิวน้องเจ
่ ต่อไปน้องแจ๊เทไข
กินของทุกอย่างแล้วก็น้องเจกินขนมทุกอย่าง
่ ว้าว
วันนี้เราทำเค้กอีกแล้ว
ใช่แล้วครับ
พอเลย
ตีคนให้
ให้เป็นคนเอง
อยากกินแล้วอ่ะเฮ้
แป๊บหนึ่งนะ
อ
เจ๊ก็คนเอง
คนคนด้วย
เจ๊ไปเอาปอนมาดิอืม
คนด้วย
เจ๊เอาไม้พายคนเลยก็ได้ค่ะลูกเจเจ
คนด้วย
ทำไม
ช่วยน้องเอาไม้พายคนเลยค่ะ
เฮ้ยตาเอาเออตาเอา.